นี่ ฉันสามารถหาบได้และฉันก็หมุนได้ด้วย ว่าไปไปคลิปลบ คนนี้ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายฝนสาวไทยมื้อนี้เปิดคลิปมาก็อยู่อัน นี่เลยมื้อนี้เราพาทุกคนมาเก็บผักอีเลิศนะทุกคนเนาะหรือว่าผักนางเลิศนั่นเอง เก็บเพื่อไปเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะทุกคนแล้วก็มีอัน อ่าเขาเจ้าขอมาหลายแล้วก็สิเก็บไปแบ่งให้เขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะว่ามันหลายแฮงหลายอีหลีอีหลอเนี่ยทั้งผักสะไลผักอิหยังวะ เขาเอิ้นผักอิหยังผักมะระอิหยังประมาณนี้บ่นี่เต็มหมดเลยนี่ เอาไว้ไป ต้มอีกนี่แหละทุกคนเอ้ยต้มต้มเครื่องในก็ได้เฮ็ดกินหลายอันหลายอย่างทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บแถวนี้กันเลย เก็บไว้หลายๆแล้วก็ไปแจกคนเนาะทุกคนเนาะ นี่โอ้ยมีอันงามพอฝนตกได้พี่น้อง จะเป็นแบบหลังเฮิร์นเขาเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะ นี่ อืม งามบ่ทุกคนนี่ โอ้มีแต่แบบงามๆทุกคนเลย นี่ ข้างนี้งาม โอ้ย เราจะเก็บใบใหญ่ๆมาให้เบิ่งทุกคน หวังว่าสิบ่มีงูแงวเหี่ยวกระป๋อม <laughs> นี่ โคตรใหญ่เลยนี่ หืม อืม หรือว่าสิเราจะเฮ็ดเมนูอันปั่นข้าวปุ้นดีบ่เนาะพี่น้อง สวย สวยมาก สวยมาก ไว้ เก็บไว้หลายๆทุกคน แอกถ่ายรูปกันจักหน่อย อันนี้จะเป็นหลังเฮิร์นเราเองเนาะทุกคนนี่ ทุกคน ยุงโคตรหลายเลย เก็บของอะไร สีเขียวไปเลยเนาะกระตุกกันเนาะ เหมือนชะนีเลย นี่อันน้อยๆนี่พอดีกิน แซ่บ นี่ ทำอะไรเนี่ย เอาเก็บข้างนี้นำ โอ้โหข้างนี้มันจะแบบยังไง แต่ว่าแถวนี้ไม่ค่อยเห็นงูนะทุกคนเลย เราก็ต้องระวังไว้ด้วย มันรก เลยตะกี้รกกว่านี้อีกตะกี้หลายกว่าอีก วันนี้โผล่ทางโอ้นำเป็นก็เกิดหลายหลายทุกคนนะมันเกิดกัน เอาไปกับตับกับอย่างก็ได้หลายอันเลยเนาะทุกคนเนาะบางเงินก็สิบ่มีแล้วนี่ เก็บฟังฟังนำ ไปแล้วมื้อหน้าก็จังโซนโซนอ่าไอ้ติ่งเฮ็ดอ่าแนวกินเนาะทุกคน อุ้ยมีหอยด้วย ใบอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง อยู่ซื่อๆก็เอา อืม น่าจะได้ที่แล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเก็บไปล้างกันเลย เออลืม อันนี้ก็เป็นกระสอบผ้าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าทานเฮาเบิร์นแล้วเราก็จะแบกอันนี้เนาะ แบะไปไว้ให้เมย์อยู่เถอะ อ้าวคือพ่ออีกอย่างนี้นะ ว้าทุกคนได้ยินเสียงบ่ แก๊กแก๊กสีขาดอันนี้นะว้าย คือขาดเลยวะ เออมันพ่อยพวกทุกคนเป่าอยู่ ลองเป่าอยู่ดู โอเค อ่านี่เข้าตาแสบตาดิ นี่ ฉันสามารถหาบได้และฉันก็หมุนได้ด้วย ว่าตาย
อาจจะคลิปลบ
อย่าว่าได้ความมีกับแบตดับเออ
อ้าว บัดขึ้นเทิงไฟใช่ฮะ
มาไทยตั้งไว้แหละ มันเป็นมุมกว้างที่มันเห็นเลยเนาะ
บ่เห็นอีลอยจะว่าจะลอย เห็นอีลอยก็กองไว้สาผลได้
ว่าไอ้ผู้เลออันนี้นะ ลูกไผ่ว่า คือมันเป็นจะสร้างได้วะ เอา ย่านเฮาไว้ผ่า
แหมชาวย่อซื้อมีเคยเห็นแน่นี่เลย
เอา ย่านหมู่บันนี้วัด
บ่ย่านเลย
เออ เอานี่ขึ้นไปล้างกัน เฮ้ย
กูเคยเห็นแล้วเนี่ยนี้นะ
ย่าน หัวเราที่เดิมนะจ๊ะ มาดิ ไปรอดตลอดเนาะธนพัฒน์ <laughs> ไปพากินบะจมมาเออ
โจจ้าบ่
บ่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
กินบ่ลอย น่ะถ้าผมให้โจบอกเลยได้
ว่าเป็นซะบ่ <laughs>
เออเออจ้าแม่ ฮึ ฮึเออฮึเออเดี๋ยวจะได้เลย ถามแล้วเลิก
เขาบ่ได้เฮ็ด เขาเฮ็ด
ไปไปกินโจมาอือไป
นี่ทุกคนจะมาเออ
โอ้ยทุกคนโจมาอือ
มาพี่ไว้
ไปไปกินโจมาอือไปเถอะ ไป ยาน
เอาเอาไปแล้วสะ
ไม่ได้หรอกค่ะไม่ได้หรอก
มาพี่
ยานเจ้า ปบแล้วอย่าให้
พาคุณมากิน
อ่ะให้กินแล้วเราเป็นนะนะฮึฮึให้
เห็นทุกคน นี่ กินจุลุ่ม
อ่า โถย
ไปพาจะเมา <laughs> ยานกระดออันนี้สื่อ
กินบ่ลูก เห็นบ่ อืม
อืม ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าสายฝนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังเลยเพราะว่าบ่ได้ค่อยไปไสเลยทุกคนเลย อยู่แต่เฮิรนแต่ละมื้อแต่ละเว้นกันแบบบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดแนวนี้แหละทุกคนเลยก็ตอนแรกนี่ก็ว่าสิไปนอนนำเสาลินทุกคนเลยฝากทุกคนติดตามรับชมสายฝนได้เด้อ สิไลฟ์สดให้เบิ่งมื้อแลง <laughs> บ๊ายบาย